วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ต้องกลับไปหา สอง เอ็ม แล้วหลังจากไปต่างจังหวัด มาสี่วันเลย ไม่รู้จะสองนางจะเป็นยังไงบ้างเราต้องรีบกลับไปแล้วไม่รู้ว่าทะเลาะกันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่บ้าน ฮัลโหลตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยา สอง เอ็ม กันนะว่าจะเป็นยังไง มิ้กกี้มินนี่เป็นไง ได้ยินเสียงไหม ร้อง ใจอ้าวไม่ออกลูกไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไปเข้าไปข้างในห้อง หืมจะออกไปไหนอะ เข้าไปก่อน ไหน ดูมินนี่เขายังไม่งอแงเลยมินนี่อยู่ไหนลูก มินนี่อยู่ไหน ไหนคะ อ๋อมินนี่อยู่นี่มาดูดิน้ำ อ๋ออาหารเหลือเยอะเลยใส่ไว้ให้หลายวัน น้ำก็มี ตึง ต้องเก็บ ไหน คิดถึงเขาเหรอ คิดถึงเขาเหรอลูก เป็นไร ร้องตลอด ร้องตลอด ไหนมินนี่มานี่มา ตัวนี้ต้องการความรักมากกว่าเพื่อนไหมเนี่ย <laughs> ยังไง อยู่กันสองตัวโอเคไหม อืม ว้าย อยู่กันสองตัวโอเคไหม แม่ไม่อยู่ตั้งหลายวันน่ะอืม อืมอืม รักกันดีเนาะ อืม ดีมาก รักกันดีรักกันดี อย่ามาใกล้เยอะดิเห็นแต่ตาเนี่ย อืม เลียพี่ด้วยอ่าเลียพี่มินนี่ด้วยอ่ะอืม อืมรักกันต่อหน้านี่รักกันมาก ช่วงนี้รักกันเหรอลูกแม่ไม่อยู่นี่รักกันดีเนาะโอ้โอ้ <laughs> จะไปไหนล่ะ อย่าดมลูกตีนแม่ จะไปไหนอะลูก <laughs> เอ้า ตกไป เอาคนละข้างคิดถึงกันมากเอาคนละข้างเนอะ <laughs> เอาคนละข้างนะ เอาคนละข้างนะ กัน อืม โกรธเขาไหมเนี่ย ไปหลายวัน โกรธเขาไหม ไม่โกรธไม่โกรธแค่ แต่ร้องหามากเลยใช่ไหม อืมอ๋อไม่คิดถึงเขาเหรอหืม หืม ไม่ร้องเลยเนาะ อืม นะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเก็บ เก็บอึให้หนูนะ